สวัสดีค่ะ วันนี้มีจิตวิทยาความรักถึง 25 ข้อมาลองฟังกันนะ 1. เวลาเราจีบใครให้จีบเป็นเวลา 21 วัน เพราะวันที่ 22 ถ้าเขารักคุณเขาจะทักคุณกลับมาเอง 2. คนเราสามารถจ้องตากันได้ 3 วินาที แต่ถ้าคุณเริ่มตกหลุมรักใครสักคนจะสามารถจ้องตาเขาได้ถึง 9 วินาที 3. ถ้าเราจ้องมองใครภายใน 30 วินาทีเราจะจำเขาได้ตลอดชีวิต ความรู้สึกจะเหมือนว่าเราเหมือนเคยเจอคนคนนี้ 4. ปกติคนเราจะคุยกับใครได้ไม่เกิน 4 เดือน ถ้าเกิน 4 เดือนนั้นแปลว่าคือความรัก 5. ถ้าใครสักคนเป็นคนเส้นตื้นหัวเราะง่ายแต่แท้จริงแล้วเขาคือคนที่เศร้าข้างในและไม่กล้าที่บอกใคร 6. ถ้าใครสักคนกินผิดปกติต่างจากเดิมนั้นแสดงว่าเขากำลังเครียด 7. ถ้าใครสักคนเป็นคนที่โกรธง่ายแม้เรื่องเล็กๆแสดงว่าเขาต้องการความรัก 8. ถ้าใครสักคนพูดน้อยแต่พูดเร็วแสดงว่าเขากำลังมีความลับซ่อนอยู่ 9. ถ้าใครสักคนเป็นคนขี้แยะนั่นหมายความว่าเขาคือคนไร้เดียงสาและจิตใจอ่อนโยน 10. คนที่เลิกกันไปแต่ยังเป็นเพื่อนกันได้แปลว่าทั้งคู่ยังรักกันหรือไม่เคยรักกันเลย 11. อย่าปล่อยให้คนที่คุณรู้สึกดีมาจูบหน้าผาก เพราะมันเป็นการทำให้คุณจดจำเขาไปทั้งชีวิต 12. เราลองก้มหน้าไปสักพักเงยหน้าขึ้นมามองไปรอบๆถ้าคุณสบตาใครแปลว่าเขาคนนั้นเขาแอบมองคุณอยู่ 13. ถ้าเราฝันถึงใครคนนั้นจะคิดถึงเรา 14. ถ้าเป็นเพื่อนกันมากกว่า 7 ปีคุณและเพื่อนของคุณจะเป็นเพื่อนกันจนวันตาย 15. ถ้าคุณมัวแต่ไขว่คว้าหาความสุขคุณจะไม่มีวันพบกับมัน 16. คนที่ชอบฟังเพลงแล้วจินตนาการไปเรื่อย เขาไม่ใช่คนเพ้อเจ้อแต่จะเป็นคนที่ใส่ใจในทุกรายละเอียดและอ่อนโยนต่อเรื่องความรัก 17. เวลาที่เราโกรธคนฟังไม่รับรู้หรอกว่าเราพูดอะไรรับรู้แต่เพียงความโกรธของเราและรองรับอารมณ์โกรธของเรา 18. เวลาโกรธใครมากๆเราจะพิมพ์แป้นพิมพ์เร็วกว่าปกติและมักจะพิมพ์ผิด 19. ยิ่งคุณพยายามบอกตัวเองว่าอย่าคิดมากเท่าไหร่ คนยิ่งคิดมากเท่านั้น 20. คนที่เราคุยด้วยแล้วมีความสุข มีความเป็นไปได้ว่าเรานั้นรักเขา 21. เวลาคุณชอบใครให้บอกเขาไป อาจจะทำให้เขามีความรู้สึกดีๆแก่เรา 22. ถ้าคุณแกล้งทำเป็นรักใครสักวันหนึ่งคุณจะตกหลุมรักเขา 23. ถ้าคุณหัวเราะให้กับมุกตลกของใครนั้นแปลว่าคุณชอบเขา แต่หากคุณร้องไห้ให้กับใครนั้นแปลว่าคุณรักเขา 24. มีความจริงซ่อนอยู่ภายใต้คำว่าล้อเล่น และมีความเจ็บปวดภายใต้คำว่าไม่เป็นไร 25 การที่คุณรอใครบางคนอาจทำให้คุณเสียคนดีๆไปอีกหลายคน เป็นอย่างไรกันบ้าง ท่านผู้ชมตรงกับข้อไหนบ้าง อย่าเพิ่งเชื่อจนกว่าจะได้พิสูจน์ด้วยตัวเอง ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องของเราด้วยนะคะ เราจะมีข้อมูลใหม่ๆมานำเสนอตลอดเลย